แกฉันมาก
เดี๋ยวเรามาดูน้องเป้ยนะครับหลังรับบริการเสร็จทันทีอันนี้เป็น โครงหน้าน้องเป้ยก่อนรับบริการเสริมหน้าผากด้วยเพจนะครับอันนี้คือไม่เคยฉีดสารอะไรมาเลยก็จะเห็นว่าก่อนรับบริการเนี่ยจะมีด้านข้างจะเห็นโหนกคิ้วค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็หน้าผากแคบนะครับ นี่เห็นโหนกคิ้วชัดเจนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหลังทำเสร็จทันทีนะครับสวยเปลี่ยนขนาดไหนนะครับคุ้มค่าการเดินทางมา7ชั่วโมงไหมจากชุมพรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าน้องเป้ยหลังทำเสร็จทันทีเลยนะครับ นี่โอ้หน้าผากสวยมากโอเคเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์น้องเป้ยนิดนึงนะ โอเค อารมณ์เป็นไงบ้างครับหลังทำเสร็จทันที
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยก่อนรับบริการนี่คือเรามีความกังวลกับการเสริมหน้าผากไหมเอ่ย หรือทำใจมาแล้วว่าสวยแน่นอน
ไม่ ทำใจสวยแน่นอน
แน่นอนคือจริงๆก็ศึกษาข้อมูลมาก่อนจากช่องทาง
ใช่
YouTube แล้วใช่ไหมว่า
ใช่ YouTube
ทำแล้วมันจะมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ใช่
โอเคแล้ว หลังจากที่เสริมหน้าผากเสร็จแล้ว มีความรู้สึกไงบ้างครับเห็นหน้าผากตัวเอง ชอบไหม
ชอบใจชอบ โหนกคิ้วหายไป
ก็ดูหน้าหวานหวานขึ้นเพราะจริงๆของเดิมโครงหน้าเป็นแบบโครงหน้าผู้ชายใช่ไหม
หวานขึ้น ใช่ ผู้ชายเลยใช่โหนกคิ้วเออ
โหนกคิ้วชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะอันนี้คือก่อนรับบริการนะครับจะเห็นชัดเจนว่ามีโหนกคิ้วนะครับนี่คือ หลังทำเสร็จทันทีนะครับสำหรับเคสที่ ก่อนรับบริการเราก็จะมีอยู่ใต้โพสต์นี้นะครับ จะเห็นว่าก่อนรับบริการเราสัมภาษณ์ไปเนี่ยโหนกคิ้วชัดเจนมากนะครับหลังจากที่รับบริการแล้วนะครับคุณหมอกรอโหนกคิ้วให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วใช้เวลานานไหมครับหลังจากที่ทำบนเตียง
ไม่นานไม่เจ็บด้วย
ไม่นานไม่เจ็บเนาะการันตีเลยนะครับอันนี้คุณหมอใส่ไซส์อะไรให้ครับ
ใช่ ไซส์ M พัทค่ะ
ไซส์ M พัทเนาะเนื้อหน้าผากสามารถขยายได้ตามความนูนของซิลิโคน M พัทเลยนะครับก็คุณหมอจะเลือกทรงที่หมอให้นี่รู้ไหมครับคุณหมอใส่ไปกี่ครั้ง รู้ไหมไม่รู้แต่มันคือมันชาใช่ไหมครับ
ไม่รู้ ใช่ไม่เจ็บ
คุณหมอทำอะไรก็ชิวๆคุยได้ตลอด
ใช่ชิลคุยกับหมอได้เรื่อยๆถามค่ะลดความกังวลได้เยอะเลย
แล้วคุณหมอถามตลอดไหมครับระหว่างทาง แล้วความกังวลได้เยอะเลยเนาะ
ใช่
นี่ก็คุณหมอจะเปิดแผลบริเวณ บนศีรษะนะครับเราก็จะเย็บด้วยแม็กนะครับอันนี้คือจะเป็นแนวที่เราไม่ได้แสกผมปกตินะครับคุณหมอจะเลี่ยงบริเวณที่แสกผมปกติให้ดังนั้นเวลาเรามาถอดแม็กแล้วเนี่ยมัน ก็จะไม่เห็นรอยแผลเป็นด้วยนะครับเราก็ เดี๋ยวเราจะนัดถอดแม็กนะครับตอนนี้เรานัดถอดแม็ก14วันหลังจากที่มารับบริการไปนะครับอันนี้น้องเป้ยเดินทางมาจากชุมพรเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวอีก14วันเราเจอกันนะครับมีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่รับบริการเสริมหน้าผากบ้าง
มาเลยค่ะบริการดีสวย ไม่เจ็บด้วย
แต่ที่เห็นเหมือนง่วงๆนี่คือเมื่อคืนนอนน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อคืนนอนน้อยมาจากชุมพรเลย
นอนน้อย จากชุมพรก็7ชั่วโมงนะครับก็ต้องชวนคนขับคุยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยว ชวนกันหลับ
เดี๋ยวหลับกันหมดใช่
อันนี้เลยอาจจะมีการง่วงๆบ้างนะครับแต่มึนหัวไหมถามจริง
ไม่มึนเท่าไหร่
ไม่มึนเนาะเพราะก่อนรับบริการเราจะให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้ยาแก้ปวดก่อนทำด้วยนะครับอันนี้อาจจะเดี๋ยวต้องอาจจะให้น้ำเกลือเพิ่มอีกนิดหน่อยจะได้รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับเดี๋ยวกลับบ้านจะได้
ใช่ค่ะ
พักผ่อนได้เต็มที่เนาะหลังจากรับบริการไปแล้วเราก็คือข้อแนะนำของเราก็คือต้องรัดผ้าไว้7วันอย่าเพิ่งไปถอดนะครับแล้วก็หลังจาก7วันแล้วเราสามารถถอดออกได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ถ้ามีโอกาสกลับมาที่บ้านหรือว่ามีเวลาอยากให้รัดผ้ากลับไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ซิลิโคนที่เราเสริมไปเนี่ยแนบกับตัว โครงกระดูกศีรษะของเรานะครับแล้วก็ การันตีเลยว่าสวยแน่นอนนะครับโหนกคิ้วหายแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นเนาะ
ใช่
สวยหวานขึ้นเดี๋ยวต่อ
ใช่
สถานีต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
<laughs>
ส่วนใหญ่ก็เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาสวยไกลขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็
ยอมมาไกลเลย
ยอมมาไกลเพราะเห็นรีวิวจากที่นี่ไปค่อนข้างที่จะมั่นใจใช่ไหมครับโอเคชุมพรก็ใกล้นิดเดียวถ้าความสวยมันมากกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวฝากโปรโมชั่นนิดนึงตอนนี้ ใครกำลังมองหาที่เสริมหน้าผากนะครับแนะนำเลยครับทางคลินิกจะปรับราคาขึ้นแน่นอนในเดือนหน้านะครับตอนนี้คือราคาอยู่ที่ 17,900 นะครับสำหรับงานฉีดงาน เติมไขมันมาฉีดสารเหลวมานะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก 3,000 บาทแต่เดือนหน้าปรับขึ้นแน่นอนนะครับยังไงต้องแนะนำให้รีบจองสิทธิ์ไว้เก็บสิทธิ์ได้3เดือนนะครับโอเคขอบคุณน้องเป้ยมากเลยจ้าสวัสดีจ้า